มาทำความรู้จักระบบการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยกัน ระบบการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยแบ่งออกเป็นสองระดับ คือ หนึ่ง การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมระดับนโยบาย เพื่อการกำหนดนโยบาย แผน และแผนงานในระดับนโยบาย ได้แก่ การประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์ หรือ เอส อี เอ สอง การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมระดับโครงการ กิจการ หรือกิจกรรม เช่น การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ หรือ อี เอช ไอ เอ การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น หรือ ไอ อี อี มาตรการด้านสิ่งแวดล้อมตามประมวลหลักการปฏิบัติ หรือ ซี โอ พี การศึกษามาตรการป้องกันต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อม หรือ อี เอส เอ และการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม หรือ อี อาร์ การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม เป็นเครื่องมือที่ใช้ศึกษาและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม เพื่อประกอบการตัดสินใจในการพัฒนากิจการหรือโครงการ ว่าอาจจะก่อให้เกิดผลเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมหรือไม่ ในระดับมากน้อยเพียงใด ผ่านกระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชน และหากเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ผู้พัฒนาโครงการจะต้องมีมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม และมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างเหมาะสม ต่อการดำเนินโครงการ การศึกษาและจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ ของกิจการต่างๆที่จะเกิดขึ้น เป็นการศึกษาทบทวนรายละเอียดของกิจกรรมต่างๆ ที่จะดำเนินการในระยะก่อสร้างและดำเนินการ ประกอบด้วยการรวบรวมข้อมูล การสำรวจ ตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมโดยรอบพื้นที่ศึกษา เปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ผ่านการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม กำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไข และติดตามตรวจสอบผลกระทบ ซึ่งผู้ดำเนินการจะต้องเป็นผู้มีสิทธิ์ทำรายงาน อี ไอ เอ หรือนิติบุคคลที่ขึ้นทะเบียนและได้รับอนุญาต จากสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือ สผ.ตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และต้องขึ้นทะเบียนกับสภาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รายงาน อี ไอ เอ จะถูกพิจารณาโดยคณะกรรมการผู้ชำนาญการ หรือ คชก.เพื่อพิจารณาให้ความคิดเห็นต่อรายงาน อี ไอ เอ ก่อนดำเนินการขออนุมัติ อนุญาตต่อไป มาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม และมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม ที่อยู่ในเงื่อนไขที่คณะกรรมการพิจารณา ผู้พัฒนาโครงการหรือกิจการ จะต้องนำไปปฏิบัติและยึดถืออย่างเคร่งครัด ตั้งแต่เริ่มก่อสร้าง และตลอดการดำเนินการโครงการหรือกิจการ และต้องนำส่งรายงานผลการปฏิบัติตามมาตรการ ให้กับหน่วยงานอนุมัติ อนุญาตทุก หก เดือน และเผยแพร่ต่อสาธารณชนให้ได้รับทราบ สนใจข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสืบค้นได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เอ็น อี พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช อี ไอ เอ การศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม เพื่อการพัฒนาควบคู่รักษาสิ่งแวดล้อม